ไปขี่ ATV ตะลุยป่าเขาเขียวชลบุรีกัน มีหลากหลายเส้นทางทั้งทางเรียบเข้าป่าขึ้นเขาลุยสวน บอกได้คำเดียวสนุกมาก หากเพื่อนๆกำลังมองหากิจกรรมสนุกๆในวันหยุดแนะนำเลย ที่ Drive Thru ATV Adventure เขาเขียวจังหวัดชลบุรี อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพด้วยนะ มาถึงพี่โน้ตซึ่งเป็นเจ้าของมาช่วยสอนและให้ทดลองขี่ก่อน
ถ้าเกิดเราใช้เบรกหน้าไม่ทัน แต่วิ่งทางราบๆเราแตะแค่เบรกหน้าพอ
พอซ้อมขี่จนเริ่มคล่องและวอร์มเครื่องกันสักพักแล้วก็ลุยกันเลย ตลอดเส้นทางจะมีโค้ชและน้องๆสตาฟนำทางและช่วยดูความปลอดภัย และยังคอยเก็บรูปสวยๆให้ด้วยนะ ส่วนเส้นทางโหดใช้ได้ เส้นทางแรกเข้าป่าก่อนเลย ลัดเลาะไปตามไหล่เขา เส้นทางธรรมชาติสุดๆ มีขึ้นเขาลงเนิน ทางค่อนข้างชันในบางช่วง ระหว่างทางก็จะมีการแวะพักเหนื่อย ตอนนี้แหละน้องๆสตาฟจะคอยเก็บภาพสวยๆให้ด้วย บริการดีมาก ขี่ ATV ใช้เวลาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ ค่าบริการคันละ หกร้อย บาท นั่งได้ สองคน ถ้าเพื่อนๆกำลังมองหากิจกรรมผจญภัยสนุกๆ แนะนำเลยนะคะ ที่นี่มี ATV หลายคัน เหมาะสำหรับกลุ่มเพื่อน หรือครอบครัวที่มากันหลายๆคน วันธรรมดาคนไม่เยอะ แต่ถ้าวันหยุดคนก็จะเยอะหน่อย แนะนำจองล่วงหน้ามาก่อนนะ จะได้ไม่ต้องรอคิวนาน ส่วนสนามสองเป็นเส้นทางดิน มีโค้งมีเนิน ลุยน้ำโคลนกระจาย สนามนี้เก็บภาพไม่ได้จริงๆค่ะ รู้แต่ว่าโคตรมัน ไปกันต่อสนามที่สาม สวนมะพร้าว เส้นทางขรุขระนิดหน่อย มีทางโค้ง เน้นใช้ความเร็ว สำหรับเพื่อนๆขาลุยที่ชอบขับความเร็ว ชอบขับทางโค้ง รับรองไม่ผิดหวังแน่นอน เส้นทางสุดท้ายจะเป็นทางน้ำ ให้ลุยก่อนจบเกม แถมได้ล้างล้อรถไปในตัวด้วย
ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ Drive Thru ATV เขาเขียวนะครับ ตอนนี้พี่เจ้าของน่ารักมากเลย สตาฟก็ดีมากนะครับ ทีมงานเรามาขี่กันสนุกมากเลย และพี่เจ้าของกระซิบมาบอกว่านะครับ ถ้าใครดูคลิปนี้แคปหน้าจอนี้นะครับ ว่ามาจากเพจหลงเที่ยว มาขี่ ATV ที่นี่พี่เขาลดให้เลยนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใครสนใจก็มาได้นะครับ ATV เขาเขียวแนะนำมากๆเลยครับผม
ฝากเพื่อนๆ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย